โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต 2 กระทรวงศึกษาธิการ
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการคัดเลือกสถานศึกษา เพื่อรับรางวัล IQAAWARD ประจำปีการศึกษา 2567 ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ ภายใต้การบริหารงานโดย นายบุญเลิศทัดเทียม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองใหญ่
ข้อมูลพื้นฐานของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลผักขะ อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม พุทธศักราช 2481 มีพื้นที่ 30 ไร่ พื้นที่เขตบริการประกอบด้วย หมู่ที่ 3 บ้านหนองใหญ่ หมู่ที่ 9 บ้านเนินมะขาม และหมู่ที่ 13 บ้านหนองไฮ โรงเรียนอยู่ในเขตบริการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตำบลผักขะ ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน 54 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 8 คน
วิสัยทัศน์ มุ่งพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เรียนรู้อย่างมีความสุข
สีประจำโรงเรียนคือน้ำเงิน ชมพู สีน้ำเงิน หมายถึงความมั่นคง มีระเบียบ และความจงรักภักดี สีชมพู หมายถึงความอ่อนโยน การดูแลเอาใจใส่ ทนุถนอม และเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เอกลักษณ์ของโรงเรียนบ้านหนองใหญ่ กิริยาดี วจีไพเราะ
อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มง่าย ใส่ผ้าไทย โรงเรียนส่งเสริมความเป็นไทย
การพัฒนาระบบงานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาในการคัดเลือกสถานศึกษา เพื่อรับรางวัล IQA Award ประจำปีการศึกษา 2567 ตามองค์ประกอบ 5 องค์ประกอบดังนี้
องค์ประกอบที่ 1 การกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาและเป้าหมายคุณภาพ
โรงเรียนมีการกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาที่กระทรวงศึกษาธิการ ประกาศกำหนดนโยบายและจุดเน้นของหน่วยงานต้นสังกัด วิสัยทัศน์ พันธกิจ เอกลักษณ์ อัตลักษณ์ของสถานศึกษา โดยระบุประเด็นพิจารณาและเป้าหมายความสำเร็จที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา โดยการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกภาคส่วน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง นักเรียน ผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา
นักเรียน หน่วยงานภาครัฐและเอกชน ในการกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา
มีการกำหนดเป้าหมายความสำเร็จที่ท้าทายต่อการพัฒนาคุณภาพ มาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา โดยกำหนดค่าเป้าหมายที่สูงกว่าปีการศึกษาที่ผ่านมา เพิ่มขึ้นร้อยละ 3 และมีการกำหนดเป้าหมายความสำเร็จของมาตรฐาน และเป้าประสงค์ของสถานศึกษา ในแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา ที่เกิดจากการนำการประเมินคุณภาพภายใน ผลการประเมินคุณภาพภายนอก และผลการประเมินการจัดการศึกษาของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มาเป็นข้อมูลฐาน Baseline Data
และมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาในระยะ 5 ปี ของปีการศึกษา 2566 ถึง 2570
สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ ค่านิยม และความโดดเด่นเฉพาะทางของสถานศึกษา ที่ครอบคลุมภารกิจและความรับผิดชอบ มีแผนปฏิบัติการประจำปี 2567 ของสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยมีการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมขององค์กรทั้งภายในและภายนอก SWOT Analysis การทบทวนปรับเปลี่ยนเป้าหมายคุณภาพให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง โดยเน้นการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่าย
องค์ประกอบที่ 2 การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน ผู้บริหารโรงเรียนมีส่วนร่วมในการถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์ และเป็นผู้นำในการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC อย่างต่อเนื่อง ทั้งในระดับชั้นเรียนและระดับโรงเรียน รวมทั้งผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย โรงเรียนมีนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก โดยใช้โมเดลการบริหารงานแบบ 4 ส สร้าง สาน สอน เสริม ขับเคลื่อนความรู้คู่คุณธรรม มีความเป็นไทย ห่างไกลยาเสพติด ด้วยกระบวนการ Active Learning มาใช้ในการบริหารสถานศึกษา และขับเคลื่อนโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข และการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ตามพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ รวมทั้งกิจกรรมต่างๆ ในการส่งเสริมพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม สร้างคนดีในโรงเรียน ให้ห่างไกลจากยาเสพติด เพื่อสนองพระราชประสงค์ที่ให้โรงเรียนสร้างคนดีให้บ้านเมือง
มีแผนปฏิบัติราชการประจำปี สามารถดำเนินการตามแผน โดยบรรลุตามเป้าหมายรายปี ซึ่งมีการจัดสรรทรัพยากรอย่างเป็นระบบ คำนึงถึงความคุ้มค่าในการใช้ทรัพยากร ผู้บริหารสถานศึกษา สามารถบริหารจัดการศึกษาทั้ง 4 กลุ่มงาน ได้แก่ กลุ่มบริหารวิชาการ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มบริหารงบประมาณ และกลุ่มบริหารทั่วไป ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตามหลักบริหารราชการบ้านเมืองที่ดี โดยมีการนิเทศ กำกับติดตาม และตรวจสอบการดำเนินงานอย่างสม่ำเสมอ องค์ประกอบที่ 3 กระบวนการตรวจสอบความสำเร็จตามมาตรฐานการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา
โรงเรียนบ้านหนองใหญ่มีการวางแผนระบบกลไก การวัดประเมินคุณภาพภายใน ตามมาตรฐานการศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยมีการจัดทำคู่มือการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา เพื่อเป็นแนวทางในการกำหนดค่ามาตรฐานความสำเร็จของสถานศึกษา มีการตรวจสอบคุณภาพภายในที่สอดคล้อง กับบริบทสถานศึกษา โดยผู้มีส่วนเกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการประเมินคุณภาพภายใน มีการนิเทศติดตาม
ใช้เครื่องมือและวิธีการที่หลากหลายในการวัดผลประเมินผล ที่มีความสอดคล้องกับสภาพจริง จัดทำสรุปรายงานการประเมินของสถานศึกษา ส่งหน่วยงานต้นสังกัด และเผยแพร่ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทราบหลายรูปแบบ เพื่อให้บุคลากรทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน ได้รับทราบความเคลื่อนไหวของโรงเรียน รวมทั้งการสื่อสารผ่านสังคมออนไลน์นำผลการประเมินมาพัฒนาปรับปรุงระบบและกลไกการประเมินคุณภาพภายใน จนเกิดเป็นวิธีปฏิบัติที่ดี
องค์ประกอบที่ 4 ภาพความสำเร็จของสถานศึกษาต่อวงจรวิชาการ
โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ มีผลการประเมินตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาในภาพรวม และรายมาตรฐานทั้งระดับการศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีผลการประเมินคุณภาพระดับดีเลิศย้อนหลัง 3 ปีการศึกษา สถานศึกษาเป็นผู้นำทางวิชาการ มีนวัตกรรมและการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยได้รับรางวัลได้แก่
ด้านคุณภาพเด็กระดับปฐมวัย การจัดประสบการณ์บูรณาการการเรียนรู้ แบบการเรียนแบบสืบเสาะเป็นฐาน ตามแนวทางโครงการ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ประจำปีการศึกษา 2567 ด้านกระบวนการ การจัดการระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนต้นแบบในการจัดการศึกษาทางไกล ผ่านดาวเทียม DLTV ประจำปี พศ 2567 รางวัลเหรียญทองระดับประเทศ ภาคกลาง ชื่อผลงาน การขับเคลื่อนการบริหารด้าน การจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV กิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้รูปแบบกลยุทธ์ Decision Model เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของโรงเรียนบ้านหนองใหญ่
โรงเรียนมีการบริหารกิจการผู้เรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้วยนวัตกรรมชื่อว่า P Smile Model
โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ ซึ่งมีระบบบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ มีวิธีการจัดทำฐานข้อมูลนักเรียนทุกคน ด้วยโปรแกรมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จากการดำเนินงานส่งผลให้ได้รับรางวัลสถานศึกษา ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี 2567 ประเภทสถานศึกษาระดับประถมศึกษาขนาดเล็ก ระดับยอดเยี่ยม อันดับ 3 จากเขตตรวจราชการที่ 9 ด้านกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ รางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข ประเภทผลงานดีเด่นระดับเพชร ปีการศึกษา 2565 ถึง 2567
ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการและความโดดเด่นของสถานศึกษาด้านผู้เรียน ผลการประเมินพัฒนาการเด็กปฐมวัยในปีการศึกษา 2565 ถึง 2567 พบว่า ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา คะแนนเฉลี่ยสูงขึ้นตามลำดับ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พบว่าทุกรายวิชามีคะแนนเฉลี่ยสูงขึ้นทุกปีการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2565 คะแนนรวมสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ ปีการศึกษา 2567 คะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ 2 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ระดับเหรียญทองการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับภาคกลาง และภาคตะวันออก ระดับชาติครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ณ จังหวัดราชบุรี กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ รายการอาหารข้าวหวานนักเรียนเรียนรวม
องค์ประกอบที่ 5 การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน
ผู้บริหารโรงเรียน โดยการนำของท่านผู้อำนวยการโรงเรียน นายบุญเลิศทัดเทียม ได้ดำเนินการขับเคลื่อนระบบการประกันคุณภาพภายใน โดยการสร้างทีมงานคุณภาพ บริหารจัดการกระตุ้นส่งเสริมคณะครู และบุคลากรทุกฝ่ายอย่างเป็นระบบ โดยใช้ภาวะผู้นำทางวิชาการ สร้างความเชื่อมั่น และเป็นที่ยอมรับของทุกภาคส่วน เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ และบุคลากรเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ ได้ดำเนินการพัฒนาระบบคุณภาพภายในร่วมกัน โดยใช้กระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC
ดำเนินการขับเคลื่อนการบริหารจัดการคุณภาพทั้งในระดับบุคคล ห้องเรียน และโรงเรียนอย่างเป็นระบบ ตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระแก้วเขต 2 มีคู่มือการประกันคุณภาพภายใน ที่มีโครงสร้างการบริหารจัดการ และกำหนดบทบาทหน้าที่ผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน และเป็นระบบ ดำเนินการบริหารจัดการระบบข้อมูลสารสนเทศอย่างถูกต้อง
น่าเชื่อถือครบถ้วนเป็นปัจจุบัน ทันสมัย ควบคุมภารกิจ สามารถนำมาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
จนได้รับความร่วมมือส่งเสริมสนับสนุน ช่วยเหลือในการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา จากคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชนท้องถิ่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา รวมถึงหน่วยงานองค์กรภายนอก โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ ขอขอบคุณคณะกรรมการจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระแก้วเขต 2 เป็นอย่างยิ่งที่ให้โอกาสในการนำเสนอผลการดำเนินงานของโรงเรียน เพื่อรับรางวัล IQAAWARD ประจำปีการศึกษา 2567 และเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต 2 ขอบคุณค่ะ